ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตีแตกกฎหมาย
ตีแตกกฎหมาย
รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันผ่านภาษากฎหมาย ให้ท่านได้เข้าใจอย่างชัดเจนและตรงประเด็นสำหรับรายการตีแตกกฎหมายในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอนุกรรมการฝ่ายคดีคุ้มครองผู้บริโภค
คือท่านจิราพรจำรูญพงษ์และท่านอัชราริ้วบำรุงครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สำหรับรายการในวันนี้เราจะมาคุยในประเด็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคไม่ทราบว่าคดีคุ้มครองผู้บริโภคมีความหมายและมี กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคดีคุ้มครองผู้บริโภคนะคะนอกจากพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 22 แล้วนะคะเราก็ยังมีพระราชบัญญัติชดใช้ค่าเสียหายจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคปี 2551 ที่จะ มาร่วมทำงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
ค่ะแล้วคดีนี้มีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะลักษณะของคดีผู้บริโภคนะคะจะต้องเป็นคดีแพ่งค่ะ แล้วก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับ คดีลักษณะของคดีแพ่งคดีที่เป็นผู้บริโภคกับผู้ประกอบการนะคะเป็นลักษณะของที่ว่าเกี่ยวกับด้วยสิทธิและหน้าที่ในการบริโภคหรือการบริการ สินค้าจากผู้ประกอบการเท่านั้นนะคะต้องเป็นผู้ประกอบการค่ะ
ค่ะแล้วตามกฎหมายผู้บริโภคเป็นใครบ้างคะผู้บริโภค
ผู้บริโภคก็พวกเราทุกๆคนค่ะเพราะพวกเราไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้เองหรือใช้ทำบริการได้เองทุกๆอย่างเราจึงต้องเป็นผู้บริโภคด้วยนะคะในการใช้บริการหรืออำนวยความสะดวกในสิ่งต่างๆดังนั้นในการบริโภคนี่รวมทั้งการทำสัญญาการซื้อสินค้าการรับบริการแม้กระทั่งการขึ้นรถขึ้นเรืออะไรพวกนี้ถือว่าเป็นการรับบริการประปาไฟฟ้ารวมด้วยเป็นการบริการอยู่ในเกี่ยวข้องกับคดีผู้บริโภคทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะในคดีผู้บริโภคเนี่ยค่ะสำหรับผู้บริโภคที่มีการชำระค่าตอบแทนกับไม่มีการชำระค่าตอบแทนค่ะ
อ๋ อค่ะ ผู้บริโภคเนี่ยรวมทั้งเราเป็นผู้ซื้อที่จะต้องเสียค่าตอบแทนผู้รับบริการที่เสียค่าตอบแทน กับผู้ที่ถูกได้เสนอหรือชักชวนให้ซื้อหรือให้รับบริการด้วยถ้าหากการผู้ชักชวนนั้นจะเป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจนะคะผู้ให้บริการเป็นผู้ประกอบธุรกิจ เกิดความเสียหายใดๆขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบด้วยแม้ว่าบุคคลที่รับบริการนั้นจะไม่เสียค่าตอบแทนเช่นเราเดินตามห้างนะคะเราเห็น ผู้ประกอบการเขาจะผลิตสินค้าตัวใหม่ขึ้นมาเขาจะทำขนาดทดลองเล็กๆมาแจกพวกเรานะคะเพื่อที่จะดูว่าเพื่อจะตรวจสอบตลาดว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงจะขายได้ไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเราเอาไปใช้ทดลองใช้แล้วมันได้รับอันตรายหรือไปทานแล้วได้รับอันตรายต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวก็ถือว่าเป็นคดีผู้บริโภคเราไม่เสียค่าตอบแทนให้กับเขาเลยแต่ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วอย่างในกรณีอย่างนี้ค่ะสิทธิและหน้าที่ของผู้บริโภคเองตามกฎหมายอะค่ะไม่ทราบมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคบ้างคะ
ค่ะ เรื่องของสิทธิและหน้าที่ของผู้บริโภคใช่ไหมคะ สิทธิของเราของผู้บริโภคเนี่ยเราก็มีสิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าการบริการของผู้ประกอบการนะคะแล้วก็สิทธิที่จะได้รับอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือการให้บริการอันนี้ก็จะเป็นสิทธิของ ผู้บริโภค สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัย สิทธิจะได้รับความคุ้มครองได้รับ ผลค่าได้รับค่าเสียหายถ้าเกิดการเสียหายกับเราอย่างนี้นะคะแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเราท่านเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสินค้าสักอย่างหนึ่งหรืออะไรเนี่ยเรามีหน้าที่นะคะเราจะต้องปฏิบัติเรามีหน้าที่ตรวจสอบว่าสินค้านั้น ตรวจสอบแหล่งที่มา
ค่ะ
ว่าสินค้าปลอดภัยไหมจะมีความถ้าเรารับเป็นผู้รับบริโภคมาแล้วเนี่ยรับใช้ได้ใช้สินค้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีความปลอดภัยทางด้าน
ค่ะ
สินค้าตัวนั้นไหมอย่างนี้นะคะแล้วก็หน้าที่ที่จะดูอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นสัญญาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สัญญาในการที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องดูสัญญาก่อนที่เราจะลงลายมือชื่อเราก็ต้องดูว่าดูสัญญาให้มันรัดกุม แล้วก็เก็บรักษาสัญญาให้ดีเมื่อเกิดความเสียหายเนี่ยตัวสัญญาเนี่ยเราสามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้เป็นพยานหลักฐานในการที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ประกอบการอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือเดินเข้ามาที่สคบหรือไม่ก็เดินมาที่สภาทนายความหรือว่าเราจะ ให้ทนายยื่นฟ้องให้ก็ได้หรือว่าเราจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความหรือจากสคบอย่างนี้ก็ได้ นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่สิทธิหน้าที่ของผู้บริโภคที่จะต้องมีนะคะเบื้องต้น
ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นในกรณีที่ถ้าเกิดว่า มีการกระทบถึงสิทธิ์ของผู้บริโภคแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายแล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยครับควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับแล้วควรจะทำยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะคือเมื่อเราเข้าไป ทำสัญญากับผู้บริโภคเนี่ยอย่างเช่นเราซื้อบ้านจัดสรรหรือว่าเราไปซื้อรถยนต์อย่างนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดความเสียหายกับเราสิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออย่างเช่นสิทธิที่พี่บอกไปเมื่อกี้หน้าที่เราจะต้องเก็บรักษาพยานหลักฐานไว้แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานที่เรามีอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากสคบโดยตรงหรือจากสภาหรือจากทนายความเงี้ยสิ่งที่เราควรทำก็คือรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่มี
อย่างเคสเมื่อสักครู่เป็นเคสที่ซื้อบ้านหรืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือก็มีการมีทำสัญญาแต่ว่าเคสสมัยเนี้ยครับที่คนมักจะเจอกันส่วนมากนะครับซื้อของจาก
ค่ะ
ออนไลน์
อืม
Shopee บ้าง Lazada บ้าง
ค่ะ
กรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่าซื้อผ่านผู้ประกอบการแล้วเนี่ยแล้วเกิดสินค้ามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาควรจะเก็บหลักฐานยังไงบ้างครับ
ก็ควรจะเก็บหลักฐานตัวที่ เป็นเขาเรียกอะไรคำสั่งซื้อใช่ไหมคะสมมติว่าเราสนใจสินค้าตัวนี้เราเจอจากไหนล่ะจากเว็บที่เขามาโฆษณาขายไหมเราก็ควรจะแคปหน้าจอหรือว่าเก็บข้อมูลส่วนนั้นไว้แล้วก็
ครับ
สินค้าตัวที่เรานำมาใช้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยเราก็ต้องรวบรวมทั้งหมดแล้วเราก็ดูว่ามีผู้เสียหายรายอื่นด้วยไหมอย่างนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้ามีผู้เสียหายบริเวณกว้างอย่างเงี้ยอย่าง หลายคนอย่างเงี้ยก็อาจจะมาทีละคนมาสคบทีละคนหรือมาสภาทีละคนแต่เมื่อเรามาแล้วเนี่ยเราจะมารวมตัวกันก็จะเจอว่าผู้เสียหายมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนั้นเนี่ยการดำเนินคดีผู้บริโภคเนี่ยทนายความจะมีส่วนร่วมหรือว่าจะต้องช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ค่ะอันนี้
ค่ะใน
รบกวนให้พี่ทนายเอ
การช่วยเหลือนะคะก็ถ้าสมมติว่าทางอนุกรรมการของเราได้รับคดีมาแล้วแล้วก็คดีนั้นเป็นคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรา หากเป็นที่ดินหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์เราต้องลงพื้นที่ก่อนนะคะคือเรามีการประชุมเสร็จแล้วเราก็ลงพื้นที่ว่า พิพาทกันอย่างไรนะคะและเราจะต้องดำเนินการกันอย่างไรบ้างถ้าหากฟ้องได้เราก็ต้องร่างฟ้องยื่นฟ้องให้แล้วก็จะทำคดีให้จนถึงที่สุดนะคะจนมีคำพิพากษาถึงที่สุดเลยรวมถึงการบังคับคดีให้ด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องของพยานหลักฐานค่ะ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมอย่างเช่นในทุกกรณีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีพยานหลักฐานที่เป็นก่อนที่เราจะดำเนินการจัดซื้อ แล้วก็ในระหว่างที่จัดซื้อแล้วเอามาใช้ แล้วเกิดผลเสียหายแล้วก็ภายหลังว่าผลเสียหายรุนแรงแค่ไหน เป็นประมาณนี้ไหมคะหรือว่า
ประมาณนี้
ในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ค่ะการเก็บรวบรวมหลักฐานเนี่ย
ค่ะ
ลองยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะว่าจะเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยใน3ช่วงเนี่ยยังไงบ้าง
เอาตัวอย่างที่เราช่วยเหลืออยู่ณปัจจุบันก็แล้ว
ที่ทำคดี
ค่ะ
กันนะคะ
อยู่
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ คณะอนุของเราเนี่ยรับคดีมาตอนนี้ดูแลอยู่3คดีนะคะ
ครับ
ก็ เราก็ลงพื้นที่ไปดูว่าตรวจสอบทุกอย่างก็คือเคสนี้เนี่ยประชาชนเขาซื้อที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็ ทางผู้จะขายเนี่ยเขาไม่ยอมมาโอนเขาก็ด้วยความที่เขามีปริมาณคนจำนวนมากเขาก็เข้ามาที่สภานะคะพอมาที่สภาเนี่ยเราก็ได้ลงพื้นที่ไปดูก็ตรวจสอบทั้งหมดไปตรวจสอบหลังโฉนดที่กรมที่ดินมาตรวจสอบสัญญาที่เขาทำตรวจสอบใบเสร็จที่เขามีอย่างเงี้ยก็คือเราก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็เมื่อได้พยานหลักฐานทั้งหมดมาเนี่ยทนายก็มาทำการดูข้อกฎหมายแล้วก็ยื่นฟ้องให้แล้วก็วันที่2พฤศจิกายนเนี่ยทนายก็จะไปสืบพยาน3คดีตอนนี้ช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ
หมายถึงในส่วนก่อนที่จะทำสัญญาเนี่ย มีสัญญาว่าจะให้หรือว่ามีการตกลงอะไรบางอย่าง
อืมฮึ ว่าจะต้องโอน
ใช่ค่ะ
ที่เป็นรายละเอียดเนี่ยเราก็ควรจะต้องเก็บหลักฐานตรงนั้นไว้
ค่ะ
ใช่ต้อง
ด้วยอย่างเช่นแผ่นพับใบปลิวต่างๆเราควรจะต้องมีการเก็บรวบรวมไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คดีคุ้มครองผู้บริโภคนี่ดูเป็นคดีที่ค่อนข้างจะพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุ้มครองผู้บริโภคทุกคนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พวกคดีพิเศษแบบนี้อย่างคดีปกครองก็จะมีศาลปกครองให้ฟ้องคดีปกครองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคดีผู้บริโภคนี่เขาฟ้องกันที่ศาลไหนยังไงครับ
ก็เขตอำนาจของศาลนะคะถ้าหากผู้บริโภคเป็นคนฟ้องใช่ไหมคะก็ต้องฟ้อง ที่ภูมิลำเนาของ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้บริโภคเป็นคนฟ้องนะคะ
ครับ
ก็ฟ้องที่ภูมิลำเนาของ
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการค่ะ
ของผู้ที่เป็นคนที่ทำละเมิดหรือมากระทบกับสิทธิ์เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านวิทยากรได้กล่าวถึงคดีผู้บริโภคว่ามีลักษณะเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
แล้วมีความแตกต่างกันในคดีแพ่งกับคดีผู้บริโภคเนี่ยค่ะอย่างไรบ้างในลักษณะการฟ้องแล้วก็เป็นการเป็นค่าธรรมเนียมศาลค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคฟ้องก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการฟ้องคดีนอกจากเราจะร่างคำฟ้องเป็นหนังสือแล้วสามารถที่จะฟ้องด้วยวาจาได้ด้วยค่ะส่วนพยานหลักฐานอะไรก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ควรจะมีถ้าเกิดไม่มีก็บางสิ่งบางอย่างที่ได้พูดหรือให้คำมั่นสัญญาสามารถนำพยานบุคคลนำสืบได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะในส่วนของค่าธรรมเนียมศาลค่ะถ้าเป็นคดีแพ่งทั่วไปจะเป็นร้อยละ2
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นคดีมโนสาเร่ก็คือไม่เกิน300,000 บาทนะคะก็จะเสียค่าธรรมเนียมศาลไม่เกิน1,000แต่ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคก็ถ้าเกินไปเกินก็คือร้อยละ2 บาทค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ในกรณีที่ผู้ประกอบการนะครับเขาจะฟ้องผู้บริโภคหรือถ้าเกิดผู้บริโภคจะฟ้องผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะต้องไปฟ้องกันที่ไหนยังไงล่ะครับ
ค่ะกรณีที่ผู้ประกอบการจะฟ้องผู้บริโภคนะคะก็ต้องฟ้องที่ภูมิลำเนาของ ผู้บริโภคเท่านั้นนะคะส่วนผู้บริโภคจะฟ้องผู้ประกอบการก็ฟ้องที่มูลคดีเกิดฟ้องที่สำนักงานแห่งใหญ่ของผู้ประกอบการหรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ที่ทรัพย์ตั้งอยู่เป็นอีกที่หนึ่งก็เขตหน้าศาลก็มี3ที่ที่เราจะเลือกฟ้องค่ะ
อืม อย่างนี้คือผู้บริโภคก็มีตัวเลือกในการฟ้องคดีเยอะกว่ามากเลยสมกับชื่อกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเลยนะครับแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการดำเนินคดีผู้บริโภคเนะครับต่างจากคดีแพ่งทั่วไปยังไงเหรอครับ
ค่ะคือการดำเนินคดีของผู้บริโภคนะคะพยานหลักฐานในถ้าเป็นคดีแพ่งทั่วไปนะคะถ้าเอกสารไหนที่ไม่มีหรือสัญญาไหนที่กฎหมายบอกว่าจะต้องทำเป็นสัญญาแล้วก็ลงลายมือชื่อผู้ต้องรับผิดถ้าเกิดไม่มีนะคะถ้าทางคดีแพ่งทั่วไปนี้ไม่สามารถที่จะฟ้องคดีได้แล้วก็นำมาเป็นพยานหลักฐานนำสืบได้แต่ถ้าเป็นคดีผู้บริโภค บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีสามารถที่จะใช้พยานบุคคลนำสืบแทนได้นะคะคือมันสะดวกสบายกว่าค่ะแต่ถ้าหากทำสัญญาได้อะไรได้ก็จะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
อืม
ไม่ต้องนำพยานบุคคลเข้ามาสืบค่ะ
ครับ
สะดวกกว่า แล้วก็การดำเนินคดีก็รวดเร็วกว่าค่ะได้รับความคุ้มครอง
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินคดีค่ะ
ค่ะ
เวลาที่ฟ้องคดีค่ะเราต้องฟ้องไปในลักษณะการเป็นคดีแพ่งหรือว่าเราต้องฟ้องในลักษณะการเป็นคดีผู้บริโภค
คดีแพ่งค่ะแต่ว่าเราจะใช้ วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคมาพิจารณาค่ะเราไม่ใช้เป็นประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งเราไม่เอามาใช้ค่ะอย่างเช่นมาตรา 94 ของ คดีวิแพ่งนะคะ ก็จะฟิกในเรื่องของพยานหลักฐานในเรื่องของการทำสัญญา ดังนั้นมาตรา 10 ของคดีผู้บริโภคจะยกเว้นว่าไม่จำเป็นจะต้องฟิกขนาดนั้นค่ะแล้วก็ศาลมีอำนาจที่จะเรียกพยานเข้ามาสืบเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างในการยื่นคำฟ้อง
ค่ะ
เรายื่นไปที่เดียวกันไหมคะ ยื่นไปถึงว่ายื่นไปในที่เดียวกันกับที่เราจะฟ้องคดีแพ่งทั่วไป
ค่ะค่ะใช่ค่ะอย่า
คือใช้ช่องทางเดียวกันแต่ว่าศาลท่านจะพิจารณาว่าคดีเนี่ยเป็นคดีลักษณะผู้บริโภคหรือเปล่าหรือว่าเป็นคดีแพ่งทั่วไป
ใช่ค่ะทำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ยื่นในคดีแพ่งที่มีเขตอำนาจนะคะตามสิทธิ์ของผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการแต่ก็จะดูว่า ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคเขาก็จะเขียนขึ้นต้นว่าคดีดำผบอย่างนี้นะคะถ้าเป็นคดีแพ่งทั่วไปก็จะเป็นพอพานแล้วก็จุดนี้ก็ถือว่าเป็นคดีแพ่งทั่วไป
ค่ะแล้วก่อนจะจากกันในวันนี้ค่ะอยากให้วิทยากรทั้งสองท่าน ฝากให้ ข้อคิดเกี่ยวกับคดีคุ้มครองผู้บริโภคกับผู้ชมค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากสักนิดหนึ่งนะคะว่าการที่ท่านจะบริโภคสินค้าหรือรับบริการอะไรก็อยากให้รู้หน้าที่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังนะคะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะมาที่สภาทนายความนะคะแล้วเรานั่งปรึกษาอยู่ตามสถานีตำรวจก็มีนะคะไปได้ทุกที่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราได้รับ ค่าความเสียหายนะคะจากเราบริโภคสินค้าหรืออะไรเงี้ยก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ของเรานะคะมีหน่วยงานรองรับที่จะให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะก็คือที่สภาทนายความ
ค่ะ
ฝ่ายคดีคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อปรึกษากับทนายความก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับรายการในวันนี้ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้รับทราบความรู้เกี่ยวกับคดีผู้บริโภคกันไปมากแล้วต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับรายการตีแตกกฎหมายในวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
แชร์
อย่าลืมติดตามรายการตีแตกกฎหมายในครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ
ตีแตกกฎหมาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ